ค่ะแม่เจนจะพาเพื่อนๆมาแกงอ่อมปูค่ะอ่อมปูใส่มะละกอค่ะเพื่อนๆแต่แกงป่าก็ยังแกงใส่มะละกอได้จะเลยแม่เจนจะลองแกงเบิ่งนะคะเพื่อนๆลองแกงใส่เบิ่งก็มีหอมซี่แล้วก็ อ่ามียอดแคค่ะ แล้วก็ อ่าอิหยัง <laughs> ผักอันนี้ ขะแยงแล้วก็หอมต้นเพื่อนๆแล้วก็หอมบัว ค่ะ พริกค่ะเพื่อนๆได้ใจชมค่ะเพื่อนๆน้ำปูนี่สวยงามส่ำใดเพื่อนๆมีแต่น้ำปูค่ะเพื่อนๆเหลืองสวยงามค่ะเพื่อนๆเห็นบ่ น้ำปูเด้อเพื่อนๆนี่เป็นน้ำปูที่แม่เจนอ่าตำเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่เจนก็จะ ตั้งหม้อขึ้นให้เพิ่นฮ้อนเดี๋ยวแม่เจนก็จะ แกงนะคะเด้อเพื่อนๆค่ะหม้อกำลังฮ้อนเดี๋ยวแม่เจนก็จะเอาพริกใส่ก็มีแบบมีมะขามนำน้อยๆบ่ต้องใส่หลายแล้วก็มีตะไคร้เพื่อนๆ ใส่ลงไป มะละกอแม่เจนก็จะใส่พร้อมกันเพราะว่ามะละกอมันจะเปื่อยยาก มะละกอ อาจจะเหลืองอยู่เพื่อนๆแต่ว่าบ่แม่นมะละกอสุกแห้งเด้อจ้ะเพื่อนๆมะละกอเหลืองๆส่ำหนึ่งค่ะ ใส่ไปแล้วก็ปล่อยให้เพิ่น อ่านิ่มๆจะค่อยหรือว่าสุกจะค่อยเอาหอมลงแล้วก็ปรุง เพื่อนๆ ค่ะได้แม่เจนให้เพื่อนๆชมมันปูเด้อค่ะเพื่อนๆนี่ มีแต่มันปูทั้งนั้นเด้อเพื่อนๆมันมันปูมันกำลังออกแล้วเพื่อนๆค่ะมันปูเด้อจ้ะเด้อนี่จ้ะ มันปูค่ะมันปูกำลังออกแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะได้ปรุงค่ะเดี๋ยวแม่เจนจะปรุงก่อนเพื่อนๆจะค่อยเอาหอมใส่ทีหลัง ค่ะปรุงก็ขาดบ่ได้ แซ่บๆค่ะเพื่อนๆ กับผงนัว ปลาร้าแล้วก็ผงนัวเพื่อนๆลงไป อาจใส่ข้าวคั่วก็ได้นำเด้อจ้ะเพื่อนๆแล้วแต่ต้องการเนาะ ปูนาอ่อมปูนาใส่มะละกอสุกค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวให้เพิ่นพดเดี๋ยวแม่เจนก็จะ ใส่หอมอีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆเดี๋ยวแม่เจนก็จะได้ใส่หอมขะแยงเพื่อนๆค่ะมะละกอสุกแล้วแล้วก็ต้นหอมหอมบัวแล้วเพื่อนๆหน่อยนึง ค่ะผักชีแน่ค่ะเพื่อนๆก็ผักแค่ใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆแล้วก็คนให้เพิ่นเข้ากันเพราะว่ามะละกอนี่เพิ่นจะแข็งๆหน่อยนึงค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่เจนจะให้ส้มนะคะเด้อรอแป๊บนึงค่ะเพื่อนๆเรียบร้อยเด้อจ้ะเพื่อนๆหน้าตาอ่อมปูนาใส่มะละกอสุกใส่หอมแข้งหอมซี่หอม อ่า บัวค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะ พร้อมชิมเบิ่งค่ะเพื่อน เดี๋ยวแม่เจนซิมว่าอร่อยบ่เพื่อนๆ อ่อมปูนาใส่มะละกอสุกค่ะเพื่อนๆ อันดิบก็ใส่ได้เพื่อนๆแม่เจนบ่ได้ใส่ข่าเด้อจ้ะเพื่อนๆเป็นแกงบ้านๆของแม่เจน อร่อยค่ะเพื่อนๆ พอจะกลมกล่อม มะละกอสุกออกหวานนิดนึงแล้วก็ น้ำปูเพิ่นจะมันธรรมศาสตร์ปูนาได้เพื่อนๆ ปูนาเนาะ เยี่ยมเพื่อนๆอร่อยมากค่ะแซ่บๆขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเพื่อนๆแต่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่เจนด้วยจ้ะเด้อเพื่อนๆขอบคุณมากๆด้วยจ้ะเด้อ กินกับข้าวสวยข้าวเจ้าบ้านแม่เจนนี่ล่ะอร่อยอร่อยเยี่ยม